ข่าวดีสำหรับคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินในช่วงอีกประมาณไม่กี่เดือนนี้นะครับ ยาตัวใหม่ฤทธิ์อยู่นานขึ้น และราคาถูกลงไปอีกจะเอาเข้ามาในประเทศไทย ปัจจุบันเนี่ยการรักษาโรคสะเก็ดเงิน เราจะมีวิธีการรักษาก็คือกินยาฉีดยาแล้วก็ฉายแสงการรักษาที่มีประสิทธิภาพก็คือการฉีดยากลุ่มเรียกอนุชีวโมเลกุล หรือว่ากลุ่ม biologic ใครฉีดก็จะรู้จักดีว่าราคามันใช่ย่อย ทีนี้ยา biologic เนี่ยราคามันสูงแต่ประสิทธิภาพคือชั้นหนึ่งเยี่ยมมากๆ ในช่วงอีกประมาณไม่กี่เดือนนี้นะครับ ยาตัวใหม่ที่ผ่านอย.แล้วเรียกว่ามาตรฐานทุกอย่างมาหมดแล้ว การทดลองได้ประสิทธิภาพดีแล้ว จะเอาเข้ามาในประเทศไทย คาดว่าประมาณช่วงเดือนกันยา หมอก็จะมีคนไข้ที่เป็นโรคสะเก็ดเงินอยู่แล้วเยอะเหมือนกัน แล้วก็ได้รับยาฉีดเนี่ยเยอะมากๆกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์นะครับ เพราะว่ายาตัวใหม่เนี่ยฤทธิ์มันจะอยู่นานขึ้น บริษัทแจ้งหมอว่าจะอยู่ได้ถึง 3 เดือนต่อ 1 เข็ม 1 เข็ม 3 เดือนนะซึ่งยาวยาวที่สุดเลย ปัจจุบันเนี่ยยาวที่สุดที่บริษัทแนะนำมา 2 เดือนเองก็คือ guselkumab หรือ Tremfya ตัวนี้เนี่ยคือ Ilumya บอกชื่อไว้เลยนะ Ilumya อยู่ได้ 3 เดือน และราคาเนี่ยก็ว่าถูกลงไปอีก แต่ก็ยังเป็นหลักหมื่นอยู่ แต่ว่าหมื่นนิดๆอ่ะไม่ใช่ 6-7 หมื่นเหมือน guselkumab อ่ะประมาณว่าโดยประมาณนะหมอก็ไม่รู้ราคาจริงๆแต่ผู้แทนยาบอกว่าถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งหมอก็ดีใจมาก เพราะว่ารอยาตัวใหม่ รอให้บริษัทเขาลดราคายาลง พอมียาตัวใหม่ที่เป็นคู่แข่งตลาดเนี่ยตัวเดิมที่ทำตลาดได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นหรือมีราคาลดลง พอราคาลดลงเนี่ยหมอก็จะลดลงทันทีเลยหมอรู้ว่าคนไข้สะเก็ดเงินเนี่ยไม่ได้มีทุนทรัพย์เยอะแค่ทายาเดือนหนึ่งหลักพันเนี่ยพอไหว แต่พอมายาฉีดเดือนหนึ่งหลักหมื่นหนักทีเดียว ดังนั้นถ้าราคาลงมาหมอจัดราคาลงแน่นอนตามเลย ก็จะเป็นประโยชน์หมออยากให้คนไข้ที่เป็นสะเก็ดเงินเข้าถึงได้ง่ายขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้น ครอบครัวดีขึ้น การงานดีขึ้น เห็นบางคนแบบเป็นโรคสะเก็ดเงินแล้วต้องออกจากงานเพื่อนไม่เข้าใจ ซึ่งหมอก็ยืนยันตรงนี้อีกทีนะโรคสะเก็ดเงินเนี่ยไม่ได้ติดต่อใครเป็นใครเป็นมัน มันสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมเท่านั้นนะถ้าเกิดเราไปเจอสิ่งแวดล้อมที่มันกระตุ้นให้เกิด โดยเฉพาะเรื่องความเครียดทั้งร่างกายและจิตใจอ่ะมันจะกระตุ้นให้โรคเห่อขึ้นมา บางคนมียีนแฝงอยู่ แต่ว่าไม่แสดงอาการก็ได้ เพราะว่ามันไม่ได้ถูกกระตุ้นจากสิ่งแวดล้อม อะไรบ้างที่กระตุ้นที่หมอเจอเลยเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์กินแล้วผื่นเห่อขึ้นเลย ความเครียดการอดนอน พักผ่อนน้อย การแกะเกาถ้าหลีกเลี่ยงได้โอกาสที่สะเก็ดเงินจะสงบจะมีสูงนะครับดังนั้น 4-5 อย่างเนี่ยหมอจะแนะนำคนไข้สะเก็ดเงินทุกคนที่มารักษากับหมอว่าควรจะต้องหลีกเลี่ยงพวกนี้นะครับ